สวัสดีครับพ่อสมพงษ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อสมพงษ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อสมพงษ์ค่ะ
พ่อสมพงษ์ฝันแม่นแนวทางดีๆงวดวันที่สิบหกครับ เอฟ ซี
ครับผม
เลขฝันกับสูตรคำนวณเนาะครับคุณพ่อ
สูตรคำนวณงวดนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ครับ
ยังไม่ได้เฮ็ดบ่ครับ
ครับ มันยากหลาย ยากนำมัน
ยากน้ำมัน
ไปให้ครับ
โอ้บ่มีสูตรบ่มีสูตรคำนวณซ้ำเอฟ
ครับ
ซี เอาเลขความฝันครับ ความฝันนี่ก็ฝันแม่นคือกันเนาะคุณพ่อเนาะ
ผมฝัน ฝันแม่น
ครับฝันแนวไหนล่ะครับ
เมื่อวานนี้ตอนกลางเว็นไปนอนอยู่อู่อยู่บ้านเอื้อย นอน ฝันเห็นหมู่ <coughs> หมู่ก็อยู่บ้านนี่ล่ะ
ค่ะ
ชื่อบักกี้น้อย
ครับกี่หน่อย
มันได้เออ ไปได้ผึ้งมา
ครับ
ผึ้งมามันเอามารังบักใหญ่ มีแต่น้ำหวานก็เลยขอซิมเบิ่ง โอ้ เอาได้ผึ้งมาแต่ไส โอ้ ได้มาแต่พู้นแล้ว
ครับ
ได้มา ฝันไปอีกก็ฝันเห็นเมียหามกระสอบ กระสอบนุ่น
ครับ
หามสองคนเจ้าของก็ไปช่วยหาม เอ๊ะ เกี่ยวกับหยังน้อ เลยฝันเลยคิด เกี่ยวกับเลขบ่ คันเป็นผึ้งเขาว่า ผึ้งก็เลขผึ้งแหล้วเขาว่า
ครับ
ก็เลย ตื่นขึ้นมาก็มา มานอนเมื่อคืนฝันว่าไปเที่ยวไส ไปเที่ยวแต่ แต่บ่มีคนรู้จักกัน
ครับผม
แต่เป็นเมืองเขาสิไปแข่ง แข่งเรือหรือแข่งคนว่ายน้ำ
ครับ
เขาใช้จักรยานขี่เอาคนนั่ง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 เขาซุกไป เขาไปนำเขา ก็มีรอยคนย่างไปรอยแบบคือรอยโบราณย่าง รอยช้างก็มีย่าง
ครับ
ไป ไปฮอดเขาก็มีงานจัดงานจัดหยังเขาเลี้ยงกัน เขาไปกิน กินของนำเขาขนมจีนเขาเอิ้นมากิน กินนำเขา
ครับ
ไปเลย เขาประกาศใส่อิหยังบุนี่ มันมีการแข่ง แข่งว่ายน้ำ
ครับ
แข่งว่ายน้ำ เอ้า เขา เขาว่ายน้ำพี่น้องหนองสาหนองหยังแข่งว่าย
ครับผม
ย่างไปเบิ่ง คนก็บ่รู้จักกันดอกจักคนมาแต่ทางไหน เออ ก็เลย ก็เลยรู้เมื่อ รู้เมื่อก่อน ก็เลย แต่ว่าคัน คันเป็นเลขผึ้งนี่มันก็สิเป็น ผมก็มัก มักหนึ่ง
หนึ่งหยังล่ะครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ
หนึ่งเจ็ด
ตัวเดียวล่ะครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งหรือหนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
คันงวดนี้คันเลข คันเลขหามก็คือหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
คันถ้าเลขหาม
ครับ
แต่มักนี่หนึ่งเจ็ด
ครับผมมัก มักหนึ่งเจ็ดตัวเดียว
หนึ่งนี่มาแต่ไสครับ
หนึ่งนี่คือว่าฝันเห็นหมอนี่มันสิเป็นหนึ่งอยู่แล้ว
คันถ้าฝันเห็น
ฝันเห็น
หมู่นี่
เห็นผู้นี้ผู้นี้
หมู่
ครับ
เป็นหนึ่ง เพราะคัน คันฝันเห็นหมู่ในบ้านสิเป็นหนึ่ง หมอนี่สอบเป็นหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
บ้านเลขที่หมอก็หกเจ็ด
บ้านเลขที่หกเจ็ดออกมาแล้วงวดก่อน ครับ เพิ่งนี่เป็นเลขหยังครับ
ผึ้งนี่บ่ คันผึ้งในตำราผมนี่มัน มันเป็นศูนย์เดะ
เพิ่งนี่เป็นศูนย์บ่ครับ
ศูนย์ศูนย์กับอัน กับศูนย์สาม
ศูนย์ศูนย์กับศูนย์สามครับผม เลขเพิ่งครับ เอฟ ซี ศูนย์ศูนย์กับศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดนี่ก็คือ เลขเจ็ดมาแต่ไสก่อครับ
เลขเจ็ดตีผู้ชายเขาตีเลขเจ็ดครับ
ผู้ชายก็ตีเป็นเจ็ด
ครับ เพราะว่าหมอนั่นชื่อน้อย
น้อยน้อยก็หนึ่ง
หนึ่ง
โอ
ก็ไปกับน้ำ
้ ครับ
น้ำไปเกี่ยวกับน้ำครับเป็นหนึ่ง
ครับ
ตีเป็นหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดครับ เอฟ ซี เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับต้องแปรซอยกันครับหรือว่าต้องซื้อกันไว้เบิดซุหางที่คุณพ่อสมพงษ์เพิ่นบอกครับ เป็นผู้ที่พลาดยากครับบอกเลขยามใดก็แม่นแต่มื้อนี้เลขสูตรคำนวณบ่มี
มื้อนี้บ่มี
เดี๋ยว โค้งสุดท้ายให้คุณพ่อสมพงษ์นี่คำนวณไว้ท่าบ่าวแอมเราทงกับทีมงานเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิมาติดตามอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม ครับผม
ก่อนสิฮอดสงกรานต์ก่อนใกล้มื้อเลขออกครับ
ครับ โอเคครับ
ครับมีหยังอีกเพิ่มเติมครับคุณพ่อ
บ่มีหยังครับ
มีซ้ำนี่
ครับส่ำนี้นะครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
เอาเอามื้อโค้งสุดท้ายมาเดี๋ยวสิอันนั้นสิเตรียมเลขคำนวณให้แล้วก็เตรียมอันเลขอัน อันความฝันแม่นๆงวดบางหั้นแปดหนึ่งตรงๆเลยล่ะ
ครับ เข้าตรงๆเลยบ่ครับ
เอาตรงๆเลย
เลขหยังฝัน
ตีให้ ตีให้หลานสาวสี่แปดหนึ่งเลย
สาม
สาม
แล้วฝัน
ตัว
โตเลย
สามตัวเลยครับ
เอา
อ๋อ
ฝันว่าจั่งใดน้อ
ฝันว่าหลานสาวว่าตาพงหนูฝันว่าหนอนเข้าปาก ไปบอกเขาเขาว่าแปดหนึ่งปากแปดหนอนหนึ่งมันผมเลยเอาจั่งซี้เอาสามตัวไปเลยสี่แปดหนึ่งผู้หญิงสี่ว่ะ
ครับผม
เขาพาไปไปไปใส่หวยลาว
ครับ
บ่สนใจหวยไทยนะ
ครับ
เหลืออีกสองมื้อหวยไทย
ค่ะ
ครับ
สี่แปดหนึ่ง
ครับ
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยเนาะครับเนาะ
ผมยังเสียดายนะทุกคนไม่ได้ซื้อจักบาท
อ้าวครับ บ่ได้ซื้อจักบาทเลย
บ่
<laughs> ครับบ่เป็นหยังครับ เอฟ ซี
ลอตเตอรี่ก็บ่ได้ซื้อเลย
งวดนี้เอาไว้เนาะครับเนาะเดี๋ยวเตรียมเลขเด็ดๆไว้ท่า เอฟ ซี เนาะคุณพ่อสมพงษ์
ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อครับครับสวัสดี
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อสมพงษ์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อสมพงษ์ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องราวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับคุณพ่อสมพงษ์ของเฮาแล้วครับ บัดนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขของคุณพ่อสมพงษ์ให้กับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมได้เบิ่งกันเนาะครับว่าตัวเลขของคุณพ่อสมพงษ์ในคลิปนี้ครับผมแนวทางดีๆครับผมของคุณพ่อสมพงษ์ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะคุณพ่อสมพงษ์เพิ่นให้มา เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ด ศูนย์ศูนย์ กับ ศูนย์สาม ครับผม เจ็ดหนึ่งเจ็ด ศูนย์ศูนย์ กับ ศูนย์สาม เพิ่นฝันเห็นหมู่เอาเผิงมาเพิ่นว่าไปเอาเผิงหมู่ไปเอาเผิงมาเนาะครับเนาะหาบเผิงมามีแต่น้ำผึ้งเพิ่นว่าคุณพ่อสมพงษ์นี่เพิ่นก็ได้ขอกินเนาะครับเนาะขอซีมน้ำผึ้ง คุณพ่อเพิ่นก็ฝันต่อไปอีกว่า เห็นเมียหามบักนุ่นมาเพิ่นว่าครับเพิ่นก็ได้ไปซอยหามเนาะครับเนาะแนวทางตัวเลขของคุณพ่อสมพงษ์มันก็ตีมาจากตัวเลขครับผมรอบนี้บ่มีเลขคำนวณเนาะครับเนาะเพิ่นตีมาให้ก็เจ็ดหนึ่งเจ็ด ศูนย์ศูนย์กับศูนย์สามครับผมนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของคุณพ่อสมพงษ์ครับผมในคลิปนี้แนวทางดีๆครับผมในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับผมหรือว่าจะเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สามครับผมครับผมคลิปนี้บาทพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพอกันใหม่ครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับกับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ